สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ วันนี้วันที่ สิบสี่ มีนาคม สองห้าหกห้า นะคะ ตอนนี้สาวดำก็อยู่ที่ห้องนะคะ แล้วก็วันนี้สาวดำก็จะมา เอ่อ รวบรวมตัวเลขนะคะ ที่จะให้กับ เอฟ ซี นะคะ วันนี้เลขที่สวนธรรมไม่มีเยอะนะคะ ไม่มีเยอะ แต่ท่านชอบใบไหนก็ให้ซื้อเอาใบนั้น ท่านชอบใบไหนก็ซื้อใบนั้นนะคะ นะคะ เราชอบใบไหนก็ซื้อใบนั้น มันมีหลายใบ ห้าใบก็อย่าไปซื้อตั้งห้าใบนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะสาวดำก็มาทวนให้ท่านอีกครั้งหนึ่ง กลัว กลัวว่าท่านเนี่ยจะลืมนะคะ เดี๋ยวเลขออกมาก็จะบอกโอ้ยลืม ไม่ได้ซื้อนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องตั้งสติให้ดีนะคะว่าเอาละถ้าเราชอบเลขที่ในสวนธรรมเราก็ต้องรู้ว่าเราชอบใบไหน เอาใบไหน จะซื้อใบไหนนะคะ ท่านผู้ชมนะคะอันนี้ก็คือเลขของตาเกี้ยงนะคะ ของตาเกี้ยงนะคะ เขียนตัวใหญ่ๆ อย่างละใบอย่างนี้ค่ะ ท่านชอบใบไหนซื้อใบนั้นเลยค่ะ อย่างเงี้ยนะคะ อ่ะ ชอบใบของตาเกี้ยงก็ซื้อใบของตาเกี้ยงค่ะ นะคะ นะคะ ชอบใบของตาเกี้ยงก็ซื้อของตาเกี้ยง ชอบใบของผู้ใหญ่ใจดีก็ซื้อของผู้ใหญ่ใจดี ชอบเลขแม่ย่าไพลีก็ซื้อเลขแม่ย่าไพลีอย่างเงี้ยนะคะชอบเลข เอ่อ พ่อปู่ธุดงค์วัดป่า เราก็ซื้อของพ่อปู่ธุดงค์วัดป่านะคะ ก็แค่นั้นเองนะคะ ไม่ใช่ว่าเราดูสิบใบเราก็จะซื้อหมดทั้งสิบใบนะคะ ก็เราก็ดูนะคะว่าแต่ละใบแต่ละอาจารย์ท่านให้เลขอะไร ก็ดูนะคะว่ามันตรงกัน มันมีเลขอะไรที่ตรงกันมากที่สุด ซื้อเอาตัวนั้นล่ะค่ะ นะคะ จะได้ไม่เปลืองงบประมาณ เนาะ จ้ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่เป็นกำลังแรงใจให้กับสาวดำนะคะอันนี้เลขแม่ย่าไพลีนะคะ แม่ย่าไพลีค่ะ ตอบแทนน้ำใจของทุกคนที่ช่วยกันสร้างศาลแม่ย่าไพลีให้กับท่าน เลขออกงวดนี้วันที่ สิบหก มีนาคม สองห้าหกห้า เตรียมตัวได้ลำกันนะคะ เตรียมตัวได้ลำอย่างอ่อนช้อย ชะมดชะม้อย อ่อนช้อยยิ้มหวาน นะคะ ท่านบอก ต้องลำอ่อนช้อย ชะมดชะม้อย อ่อนช้อยยิ้มหวาน นะคะ คนที่ถูก คนที่อธิษฐาน ซื้อเยอะๆ ใบเดียวนั่นแหละค่ะ ซื้อเยอะๆ ถูกจะได้มาลำนะคะ <laughs> นะคะ แต่ท่านถูกน้อยท่านไม่คุ้มค่ามาลำนะ นะคะ ผู้ใหญ่ใจเย็นเข้ามาแล้วสองงวด งวดนี้งวดที่สามนะคะ อ่ะ ตัวเลขไม่มีเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้ยังไงก็อย่างนั้นนะคะ ให้ยังไงก็อย่างนั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สาวดำก็อุตส่าห์เขียนตัวใหญ่ๆเริ่มเทิมเนี่ยแหละค่ะ เขียนให้ท่านนะคะ เพื่อที่ท่านนั้นจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องผิดหวัง เดี๋ยวจะพลาดเดี๋ยวพอเลขออกแล้วโอ๊ยไม่ได้ดู โอ๊ยลืมอย่างเงี้ยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วต้องพิจารณาให้ดีๆนะคะ คนที่มีโชคมีลาภซื้อใบเดียวก็ถูกนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าท่านไปชอบตรงกันทั้งสิบคนก็ถูกสิบคนอย่างนั้นแหละค่ะ เราก็วัดกันที่ดวงบุญวาสนา นะคะ สาวดำก็อยากจะให้ เอฟ ซี ของสาวดำถูกนะคะ จะด้วยกันจะได้ร่วมด้วยช่วยกันสร้างสมธรรมสวนธรรมให้มันสำเร็จรุ่ล่วงไปด้วยดีที่วัดถ้ำนาคานะคะ ก็เป็นวัดวัดที่หนึ่ง ที่เราได้ร่วมแรงร่วมใจกันสร้าง นะคะ เดี๋ยว ท่านเจ้าอาวาสท่านก็จะทำป้าย ขึ้นเป็น สาวดำ เอฟ ซี ร่วมสร้าง วัดถวายวัดถ้ำนาคาแห่งนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกๆคน ภูมิใจและก็ดีใจวัดที่สองสถานที่ที่สองก็คือสวนธรรมนะคะ ที่สาวดำพารวย สาวดำ เอฟ ซี ได้สร้างร่วมกันสร้าง ที่กำลังสร้างอยู่ก็คือ วัด เอ่อก็คือสวนธรรมนะคะ และก็ที่วัดถ้ำนาคาก็กำลังสร้าง พระเจ้าใหญ่องค์ทองสำเร็จศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์กำลังก่อองค์ที่ห้านะคะ คือเราต้องก่อจากองค์ที่ห้ามาสี่สามสองหนึ่งนะคะ ตอนนี้องค์ที่ห้าก็เทฐานทำฐานแล้วนะคะ เทฐานขึ้นแล้ว นะคะ เรามีโชคมีลาภก็ส่งเงินส่งปัจจัยทำบุญได้ทั้งสองที่นะคะ นี่วัดป่า ปู่วัดป่าธุดงค์นะคะ นะคะ อ่า ชอบใบนี้ซื้อค่ะล้วนแล้วแต่เป็นเลขในสวนธรรมทั้งนั้นนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดี ขอให้ทุกท่านพิจารณา ในเลขของสวนธรรมมีอยู่เท่านี้นะคะ อ่า มีอยู่เท่านี้ค่ะ นี่ก็ผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ผู้ใหญ่ใจดีเข้าสามตัวมาแล้วนะคะ แล้วงวดที่สองก็เข้างวดที่สามงวดที่ผ่านมาไม่ได้ให้ งวดนี้ให้แล้วนะคะ อ่า ขอให้ทุกๆท่านโชคดีนะคะ เลขของอาจารย์ปลออกนะคะ ออกแน่นะคะ เลขอาจารย์ปลอออกแน่ ดูนะคะ ท่านชื่นชอบตัวไหน เลขของอาจารย์ปลอออกแน่ ชอบใบนี้ก็ซื้อใบนี้ล่ะค่ะ ไม่ต้องมัวโอเอลังเลใจซื้อใบนี้เลยจ้ะ ไม่ต้องไปดู มากมาย เพราะว่าจะทำให้เราปวดหัว ค่ะ ดูนี่แหละ ตัวใหญ่ๆเริ่มเติมนี่ ชอบใบไหนซื้ออย่างนี้เลยค่ะ อย่าไปซื้อหลายตัวนะคะ นี่ก็ซื้อเลยค่ะเนี่ยเลข นะคะ ไม่ต้องไปซื้อหลายตัว ไม่ต้องไปซื้อหลายใบนะคะ งวดนี้ถูกแน่นอนท่านผู้ชมของอาจารย์แมวน้ำนะคะ ให้เป็นงวดแรก ก็ดูลองดูนะคะ เราไม่ลองเราก็ไม่รู้ เราไม่ลองเราก็ไม่รู้ท่านผู้ชม นะคะ เดี๋ยวจะได้ นี่ค่ะ มาแล้วอาจารย์พลกทมนะคะ อาจารย์พลกทมท่านให้มาศูนย์หกสี่ ศูนย์หกเจ็ดและหกสี่แล้วก็หกเจ็ด เห็นไหมคะ ชอบใบนี้ซื้อใบนี้ค่ะ ไม่ต้องไปซื้อใบอื่น นะคะ ชอบใบนี้ก็ซื้อใบนี้เลยค่ะ นั่นแหละ นี่แหละคือการตัดสินใจที่ถูกต้อง ชอบใบนี้ซื้อใบนี้เลย ถือจดเอาใบเนี้ย แคปไว้ซื้อใบนี้เลยแค่นี้พอ ถ้าเรามีดวงมีบุญวาสนาก็คือถูกก็เท่านั้นเองค่ะ นะคะ ไม่ต้องไปมัว ลำรีดลำไร โอ้ยซื้อใบนั้นห่วงใบนี้ ซื้อใบนี้ห่วงห่วงใบนั้นนะคะ อ่า นั่นแหละ เลขในสวนธรรมงวดนี้ถูกแล้วค่ะ แต่เราจะซื้อ ถูกตัวที่มันออกหรือเปล่าเท่านั้นแหละนะคะ เลขแต่ละอาจารย์ให้มา มีตรงกันบ้างก็มีมีคนละตัวกันบ้างก็แล้วแต่ท่านจะดูพิจารณาดูนะคะ อ่าเลขปู่โคราชหนึ่งนะคะ นะคะปู่โคราชหนึ่งให้มาแล้วค่ะท่านผู้ชม นะคะ ปู่โคราชหนึ่งให้มาแล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ นะคะตัวใหญ่ชัดเจนสละสลวยทั้งนั้นเลยค่ะท่านผู้ชม นะคะถ้าเราดูเยอะมันก็ยิ่งจะมึนงง อย่าไปดูเยอะค่ะ ดูอย่า เราดูชอบตัวไหนเรามักตัวไหนเราจะซื้อตัวไหนเราแคปเอานะคะ แคปเอาแคปทุกใบนี่แหละค่ะแต่ว่าท่านจะซื้อใบไหนท่านก็ไปเลือกเอาว่าจะซื้อใบไหน เพราะเลขในนี้มันมีถูกแล้วแน่นอนนะคะ อ่าเลขน้องเพ้นนะคะ เลขในนี้มันมีถูกแล้วแน่นอนท่านผู้ชมท่านชอบใบไหนท่านซื้อเลยค่ะท่านผู้ชมนะคะ อย่าไปซื้อทุกใบชอบใบไหนเลือกเอาใบนั้นแหละแล้วก็ซื้อใบนั้นแหละค่ะท่านผู้ชมนะคะ ซื้อทำไมเยอะแยะมากมายหลายตัวค่ะ นะคะขอทุกๆท่านโชคดีนะคะกับเลขสวนธรรมค่ะ เลขสวนธรรมมีเท่านี้นะคะมีเท่านี้แหละนะคะ นะคะมีเท่านี้เลขในสวนธรรม ขอให้ เอฟ ซี ของสาวดำทุกท่านโชคดี มีความสุขโชคดี มีเงินใช้โชคดีให้ร่ำรวยถูกหวยงวดนี้กันทุกคนทุกผู้ทุกนามนะคะ เราจะร่วมแรงร่วมใจกันไป ฟันฝ่าอุปสรรค สู้ไปพร้อมกัน สำหรับ เอฟ ซี กับสาวดำนะคะ เราไม่ทิ้งกัน เราไม่ทิ้งกันนะคะอ้าวแคปแล้วนะแคปนะคะแคปนะ อ้าวแคปนะคะ อ้าวแคปหรือยัง หนึ่งสองสามแคปหรือยังคะอ้าวแคปแล้วนะ อ้าวแคปเลยจ้า แคปเลยนะคะได้แล้วสองใบอ้าวแคปเลย นี่ใบที่สามนะคะ แคปแล้วอ้าวนี่ใบที่สี่จ้าอ้าวแคปยังคะ แคปแล้วนะ อ้าวแคปแล้วอันนี้ใบที่ห้านะคะจะได้รู้ว่าเลขในสวนธรรมมีกี่ใบ เลขใบนี้ใบที่ห้านะ แคปแล้วเนาะ อ้าวใบที่หก ชอบใบไหนซื้อใบนั้นค่ะ ใบที่เจ็ด อ่าใบที่แปด ชอบใบไหนแคปใบนั้นซื้อใบนั้น ใบที่เก้า อ่ะ หายไปไหนอีกเนาะใบหนึ่งใบนี้ ใบที่สิบโอ้ไม่รู้เลขเลขหายไปไหนใบหนึ่งเนาะสาวดำนับได้ว่ามี มีสิบเอ็ดใบเดี๋ยวสาวดำต้องหาก่อนหรือมันมีแค่นี้อ๋อมันอาจจะมีสิบเอ็ดใบกับใบไอ้ที่ว่าเป็นเลข เป็นเลขซองเนาะแบบไหน ขอทุกทุกท่านโชคดีค่ะมีเท่านี้นะคะเลขในสวนธรรม มีเท่าที่ท่านเห็นนะคะ มีเท่าที่ท่านเห็นไม่มีอีกแล้วนะคะ อ๋อมีเลขนั่นไงเลขบนภูเขาอ่ะ เลขปู่บนภูเขาอยู่ในนอกบัดนี้ อ๋อนั่นสิไม่เห็นนะ นะ เลขปู่บนภูเขาไม่เห็น โอ้ย ท่านผู้ชมรอสาวดำแป๊บหนึ่งสาวดำเขียนจำได้อยู่จ้ะ เลขปู่บนภูเขา นะคะเลขปู่บนภูเขาท่านผู้ชม รอแป๊บเดียวค่ะ เลขปู่บนภูเขาเลขปู่บนภูเขาสาวดำนึกออกแล้ว เลขปู่บนภูเขาที่ให้มานะคะ ค่ะ สาวดำจำได้แล้วเดี๋ยวสาวดำเขียนแป๊บเดียวท่านผู้ชม ค่ะ อ่าเรียบร้อยนะคะ เลขปู่บนภูเขาที่ให้มานะคะ อ่า ขอทุกทุกท่านโชคดีนะคะ